ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ กับเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนเลยเนาะค่ะ อันนี้มาในคลิปแรกนะคะ ดิฉันแนะนำตัวก่อน ดิฉันชื่อ ธูปหอมนะคะ หรือเรียกกันก็คือธิดาเทพธูปหอม ก็คือตรงนี้ก็คือรับดูดวง ผูกดวง ทุกอย่างเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องดวงเนาะ ดูลงดูฤกษ์ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นเพจใหม่เนาะ เพิ่ง เพิ่งทำมาค่ะ เพราะว่าพูดตรงๆว่าเลิกดูไปประมาณ ห้าถึงหก ปีเลย แต่จริงก็ไม่ ไม่ ไม่ได้เลิกแบบโดยเด็ดขาด ก็คือมี มีที่เขาดูประจำ แล้วก็มีที่ดูอย่างเงี้ยค่ะ นอก นอกเวลาอยู่ ก็คือเป็น เป็นช่วงเลิกงานเงี้ยค่ะ เพราะตอนนี้ทำงานประจำอยู่ด้วย อยู่ที่ศูนย์มาสด้าฉะเชิงเทรานะคะ เป็นลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายขายเนาะ แต่ว่าถ้าอยากดูก็คือตอนนี้สามารถดูได้เลยตามช่องทางนี้เลยค่ะ ที่ ที่โพสต์ไว้เนาะ ให้ติดต่อกันนะคะ หรือถามมาทางไลน์ก็ได้ แล้วก็ทุกวันจันทร์นะคะ เราจะดูให้ฟรีนะคะ ทุกวันจันทร์เนาะ ยังไงก็ลองติดต่อมา ทุกวันจันทร์เนี่ยค่ะ อ่า เราจะดูให้เฉพาะ สามท่านแรกที่ส่งชื่อให้เรามาตอนเช้านะคะ ทุกวันจันทร์ ถ้ายังไงถ้า เอ๊ะ ส่งชื่อมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในสามท่านแรกเนี่ย แล้วเราไม่ได้ติดต่อกลับเนี่ย ทักผ่านไลน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรีบติดต่อกลับเนาะ เพราะว่าบางทีงานอาจจะยุ่งๆหรือติดลูกค้าท่านอื่นอยู่นะคะ โอเคเนาะ ยังไงก็มีอะไรก็ถามมานะคะ